มีเครื่องมือให้อยู่สองตัวนะถ้า เอ๊ะแล้วใครจะไปท่องได้ร้อยแปดตัว ก็มีพวกเว็บไซต์นะครับ ชื่อ ซี เอส เอฟ ดอท ทู ดอท ทู มี S เนี่ยลองคลิกเข้าไปตามนะในสไลด์เองก็มี ยู อาร์ แอล ให้นะครับ ไอ ดี identify ไหม description เขามีอะไรยังไงปึ๊บอ่าอ่ะตัว category เนี่ย category เป็นภาพนี้ใช่ไหมก็อันนี้ก็คลิกลงไปใน category เขาเรียกว่าเป็นอะไรครับ subcat เห็นไหมนี่ ไอ ดี am ไอ ดี คือ core function am คือ category ปึ๊บขึ้นมาหมายเลขหนึ่งนี่ subcat สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องทำให้ละเอียดที่สุด มันก็คือต้องดูจาก subcat นั่นแหละว่าอ้าวไอ้ข้อแรกเนี่ยทำหรือยังเรื่องอะไรข้อแรกอ่าดูดิครับ physical device and system with the organized อ่า inventory อ่าคุณต้อง <laughs> อันนี้ยังยังกว้างอยู่มันมีแนวปฏิบัติกว่านั้นไหม ก็มีอิงว่ามีอ่าอย่างมาตรฐานแปดร้อยขีดสามของ นิส เหมือนกันเนี่ยเขาก็บอกว่ามันคือตึ๊ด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 อะไรบ้างคือการเก็บเก็บ inventory หรือถ้าไปตัวที่ชอบชอบหน่อยก็คือตัว ซี ไอ เอส มันก็คือเรื่องของ inventory and control enterprise access นั่นก็คือดูเรื่องของอะไรครับ ว่า device ของเรามีการเก็บ inventory ไหม การเก็บประวัติไหมว่าคอมพิวเตอร์มีกี่เครื่อง network มีกี่เครื่อง ปรินเตอร์มีอะไร พวกนี้มันมีมีหรือไม่นะครับหรือถ้าคนบางคนก็อาจจะเอาอย่างนี้เลยเป็นภาพ visualize นะอ่ะลองออกมานี่เป็น framework หนึ่งจุดหนึ่ง เราสนใจที่จะทำเรื่องของอ่าอะไรครับ detection detection ก็จะมีอะไรครับ ตัวนี้วงวงในเนี่ยเป็น category ถูกไหมสิ่งที่เราต้องทำอ่าบอกว่าต้องการดูเรื่องของ anomaly and event อ่ะลองคลิกไปดู นี่สิ่งที่เราต้องทำคือรอบนอกเลย เห็นไหมเห็นไหมรอบนอกเลยอ่ะเอาสักตัวหนึ่งมีไหมตัวไหนที่อ่า continuous monitoring เรามีไหม continuous monitoring ต้องทำอะไรบ้าง continuous monitoring risk monitoring นะ นี่แหละครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คุณต้องกางไอ้พวกนี้ออกมาหมด บางคนก็ทำเป็นซอฟต์แวร์ นี่มองเห็นไหมฮะเป็นซอฟต์แวร์นี่เป็นซอฟต์แวร์ที่ทางก็เรียกว่าตัว ซี ไอ เอส เอ นะของอเมริกาก็แนะนำตัวนี้ ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็เริ่มต้นเลยก็คือ คุณต้องเขียนมาก่อนว่า องค์กรของคุณชื่ออะไร ใครเป็นคนเป็นคนประเมิน อันนี้น่าจะสกมชก็ทำคงใช้ตัวนี้ทำนะครับ แต่คงแปลเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็องค์กรของคุณเป็นหน่วยงานภาคไหน ภาครัฐไหมนะหรือเป็นเอกชนนะมีหลาย sector segment แล้วอ่าพอเรากรอกข้อมูลอะไรเสร็จปึ๊บมามาเลยว่า assurance ของคุณเนี่ยจะไปเลเวลไหนนะ confidentiality identity availability มาแล้วเห็นไหมอ่าเขาก็ดูว่าอ่าแบบประเมินอ้าวคุณบอกว่า เราให้ความสำคัญทั้งสามตัวหมดเลยเป็น high หมดเลยก็คลิก next ไป จากนั้นเขาก็จะมีพวก standard guideline นะใช่ไหมนี่ผมเลือก NIST มาเนี่ย ก็เลยเป็นไง ตัว questionnaire ก็เลยเป็นร้อยแปดข้อตามอะไรครับ ตามอะไรครับ ตามอะไร ตาม subcat ไง เห็นไหมอันนี้คือ คืออะไร ฟังก์ชัน อันนี้คือ category เห็นไหมลงมานี่คือ subcat ไงทำอย่างข้อนี้อย่างข้อนี้อย่างหรือทำแล้วเนี่ยข้อนี้ทำยังไงอ่านเนี่ยเป็นยังไง ก็กดดู guideline ต้องทำยังไง แต่ทุกอย่างเป็นไงครับ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยพอเรากดเด็กๆเนี่ยเราทำไปสองข้อแล้วทำไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บร้อยแปดข้อเขาก็จะประเมินออกมา ประเมินออกมา ว่า เออ คะแนนเราเป็นเท่าไหร่ ตกข้อไหน สุดท้ายตรงนี้ก็คือการทำอย่างข้อเท็จจริง อย่างสกมช ก็จะให้เราอัปโหลดเอกสารไปด้วยนะ อัปโหลดด้วยคุณทำข้อนี้จริงเปล่า คุณประเมินความเสี่ยงจริงไหม คุณมีผล บี เอ Pen Test ไหม คุณก็ต้องอัปโหลด document ไปนะก็ยืนยันว่าคุณทำจริงนะ auditor ก็มาตรวจอย่างเงี้ยแหละถูกไหมหลายคนก็เป็น auditor น่าจะใช้ tool นี้อยู่ ก็เป็นตัวทุ่นแรงเนาะพอเสร็จปุ๊บเราทำทุกร้อยแปดข้อเสร็จ เราก็จะได้รู้อะไรครับ current profile นะในในตัว NIST เองก็ต้องการให้เรารู้ current profile พอเรารู้ current profile แล้วเนี่ย เราก็จะมาปิด gap ได้ไง ว่าอ่า maturity เราเอ่อเราทำ subcat แล้วร้อยแปดข้อนะไอ้ตรงนี้ อันนี้แบบหยาบนะครับ คุณต้องกางตารางนี้ใส่ร้อยแปดข้อแล้วตามเป็นหมวดหมู่ แล้ว current profile คุณบัตรนี้เต็มร้อยแปดเนี่ย คุณได้ประมาณสักสมมุติห้าสิบแล้วกัน ได้ห้าสิบเต็มร้อยแปดคุณตกข้อไหนแล้วคุณบอกว่า เอ๊ะถ้าผมจะต้องไปที่อ่าระดับสามทดแทนได้ไประดับสี่ภายในสามปีไอการปิด gap ตรงนี้ไปถึง manage ได้เนี่ยคุณจะต้องปิดอะไร อันนี้คุณก็ต้องวางแผนกันเองในองค์กรคุณ นึกออกไหมครับ มาถึงตรงนี้ก็น่าจะร้องออกกันขึ้นนะครับ ว่าต้องทำยังไง ก็บอกวิธีทำทีนี้ข้อดีของการทำแบบนี้เนี่ย สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ คุณจะได้คุยกับผู้บริหารถูกไหมว่า ผมจำเป็นที่ต้องลงทุนในตรงนี้ เพราะอย่างนี้ต้องใช้งบประมาณเท่านี้ เพราะมันเป็นเรื่อง detail ลงมาแล้วว่าคุณเหลือข้อไหนบ้างที่ยังไม่ได้ปิด gap คุณจะปิด gap นี้ภายในสามปี คุณต้องลงทุนด้านเทคโนโลยีอย่างนี้ คุณต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญอย่างนี้มันจะได้รู้ลง detail ได้นึกออกนึกออกไหมครับ แต่วันนี้ถ้าเรามาปุ๊บ vendor มาขายของให้เราเนี่ยเขาลุยทั้งห้าข้อนี้เลย แต่มันเป็นแค่ core function มันมันไม่ใช่ subcat ที่เป็นแปดข้อ แล้วใน subcat เองมันต้องมีมันไม่ใช่แค่เทคโนโลยีอย่างเดียว มันยังมีเรื่องของกระบวนการ เรื่องของความต่อเนื่อง เรื่องของอะไรต่างๆ เรื่องของคนกระบวนการเทคโนโลยีที่เราทราบ แล้วเราจะรู้สกอร์ตรงนี้ เพื่อที่จะไปปิด gap ได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นสารตั้งต้นเราแล้วกัน แต่ส่วนที่จะไปเรียน detail ลึกเลยว่า core function ไปงี้ category อย่างนี้ subcat ไปอย่างนี้ subcat ในแต่ละตัว มันโยงคนกระบวนการเทคโนโลยียังไงเนี่ย เดี๋ยวเดือนหน้าได้เรียนแน่ๆนะครับ เพราะว่าจะเป็นพูดกันเต็มๆเต็มวันเลยนะครับ ตัว NIST Security Framework เนี่ย ผมก็เอามาฉายเป็นไอเดียว่า หลายคนบอกเฮ้ยไม่รู้จะเริ่มยังไง ก็เริ่มให้ดูแบบนี้ท่านอาจจะมีเครื่องมือตัวช่วยของท่าน อย่างที่ผมแนะนำผ่านเว็บไซต์เมื่อกี้ หรือจะเป็นของ ซี ไอ เอส เอ นะตัว อี เซ ก็ได้นะครับ หรืออาศัยผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยกรอกข้อมูลช่วยสัมภาษณ์แต่ละแผนกของท่าน ซึ่งเป็นค่อนข้างเป็นงานค่อนข้างถึกพอสมควรบอกได้เลยนะครับ หลายท่านก็เคยทำตรงนี้มาแล้วก็รู้สึกเหนื่อย เพราะว่าถ้าทำกันเองเนี่ย คนในองค์กรคุยกันเองเนี่ย มักจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ต้องเอาเอ่อเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญจากข้างนอกมาคุยให้ <laughs> และนัดกันเองประชุมกันเองส่วนใหญ่ไม่ค่อยมากัน ก็ต้องอันนี้เป็นงานที่ปรึกษา หลายคนที่มานั่งเรียนในที่นี้ก็เป็น auditor แล้วเป็นที่ปรึกษาก็จะหมดคงเข้าใจภาพที่ผมพูดอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะ ถึงตรงนี้มีคำถามอะไรไหมเอ่ย จะได้ไปเรื่องอื่น ดูคำถาม ดูคำถามนิดหนึ่งนี่คุณจากกรตเนี่ยน่าจะ น่าจะทำอยู่ อ่า เดี๋ยวผมไล่คำถามหน่อย อาจารย์ อาจารย์วังเนี่ยถามว่าถ้าดูจาก informative reference จะแสดงว่ามามาตรฐานหนึ่งสามารถตอบได้หลาย subcat ใช่ครับ ถูกต้องครับ เราเราควรที่จะ เอ่อก็เรียกว่าอะไร ยิงปืนครั้งเดียวได้นกหลาย ๆ ตัวใช่ไหมฮะจ้างคนมาทำ ไอ โซ ก็หนึ่งทีมแล้วจ้างทำสกมชก็อีกหนึ่งทีมอ้าวเฮ้ยนี่วุ่นวายแย่เลย เราควรจะเอาตัวแกนแกนหลักมาสักตัวหนึ่งนะ อย่างผมอะก็ NIST เอา NIST มาเลย NIST Security Framework อะเพราะมันเชื่อมโยงกับตัวอื่นได้ง่ายเราเชื่อมเอา NIST มา คุณจะทำ ไอ โซ ต่อ คุณก็ใช้ informative reference ไป ถูกไหมครับ อ่า มันเชื่อมกันได้ครับ อ่าต่อมาคุณอะไร พันวิสา การทำ subcat ใช้มาตรฐานอื่นที่องค์กรทำอยู่แล้วมาตอบได้ไหม อืม ใช่ครับ ไม่ไม่เสมอไปนะ ไม่เสมอไปไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแล้วแต่ว่าองค์กรคุณจะรับเงื่อนไขไหน อย่างบางบางองค์กรต้องการความน่าเชื่อถือก็เอา ไอ โซ เพราะว่ามันมี cert ให้ ในนี้มันไม่มี cert นะฮะไม่มี cert ให้ก็ตอบยากหน่อย แค่ว่าตอบกับทางสกมชได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาเอา NIST เป็นเป็นเหมือนกับตัว framework หลักในการปฏิบัติงานนะแต่ ไอ โซ เนี่ย คุณได้โล่ด้วยไงอ่าองค์กรคุณว่า คุณก็จะมีความมั่นใจกับผู้บริหารได้สูงหน่อย แต่นี้เนี่ยมันจะเป็นแนว implement ก็จะรู้ว่าคุณจะต้องซื้อเทคโนโลยีอะไร มาใช้กับองค์กรคุณ จะต้องเพิ่มคนปริมาณเท่าไหร่ อะไรเงี้ยนะครับ คือมันจะมาปิด gap ในส่วนที่คุณขาดไป นี้มันจะเป็นแนวเชิงปฏิบัติแล้วว่าใน subcat ของแต่ละส่วนเนี่ย คุณต้องทำอะไรเนี่ยอ่ะหนึ่งสองสามสี่คุณต้องทำอะไรเลย เป็นลักษณะนั้นเลยนะครับ มันก็จะเป็นตีประโคบมันแคบลงแหละมันก็จะรู้ว่าขอบเขตงานของคุณข้อนี้ทำจริงหรือยัง หรือยังไม่ได้ทำหรือยังขาดอะไร นี่แหละคือ มันต้องได้ current profile ก่อนว่า คุณอยู่ตรงจุดไหน และ target profile อีกสามปีห้าปี คุณจะเอา maturity แบบ level สี่คุณต้องไปยังไง เอเห็นไหมอันนี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วเนาะอ่า NIST Score จะนำไปสู่แนว ท่านผู้กำกับถามว่า NIST Score จะนำไปสู่แนวทางการพัฒนา Security อย่างไรขอตัวอย่าง โอเค NIST Score ก็ จะทำให้เรารู้ว่าปัจจุบัน เรา มีอะไร และถ้าเราตั้ง maturity ไว้ เส้นทางที่เราจะเดินไปอีกสามปีห้าปี เราต้องเติมอะไรเข้าไปให้ปิด gap ตรงนี้ บางคนจะใจร้อนก็อาจจะเอาปีเดียวเลย เพราะว่ามันปิด gap ไม่ได้ยากอย่างเช่น อ่า detection เนี่ย บาง sub sub cat ของ detection เนี่ย มันก็พูดเต็มๆเลยว่าเป็นเรื่องของ เอ่อการเฝ้าระวัง อ่า ซี เอ็ม เอส โอ อะไรพวกเนี้ย นะคุณมีหรือยังอ่า ถ้าคุณ ยังไม่มี คุณใช้วิธีอื่นไหมหรือเช่นเป็น outsource หรือเป็น อ่าอย่างเงี้ยอ่า ตัว security continuous monitoring อ่ะนะ ตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็น category ลงมานี่เป็น subcat ดี อี คือ core function ซี เอ็ม คือ category หนึ่งคือ subcat เราต้องการดู นี่แหละ subcat เนี่ย อ่ะก็ ต้องอ่านเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ เรามีการ detection monitoring แล้วหรือยังเอ้แบบนี้มันยังกว้างอยู่นะ มีอะไร guideline เราไหม ก็เดี๋ยวก็นี่ไง ว่ามันอิงจากข้อนี้ นะคุณต้องทำอย่างนี้นี้คุณทำแล้วหรือยัง อ่า ถ้ายังไม่ทำ ก็ติ๊กว่ายังไม่ทำ <laughs> แล้วก็เรามีแผนที่จะทำพวกนี้ อย่างไร นะ ซึ่งก็จะเป็นเชิงเทคนิคแล้วเห็นไหมมันจะเป็นเรื่องเชิงเทคนิคแล้วมีเกี่ยวกับการ config ดี เอ็ม ซี นะมี firewall มีอะไรพวกนี้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการ monitor โปรโตคอลต่างๆซึ่ง เนี่ยมี intrusion detection ไหม เห็นไหม มันก็จะเป็นเรื่องของ อ่าสมมุติว่าเรามีเรามีอยู่แล้วเรามี เรามี log monitoring เรามี ไอ ดี เอส เรามี log management เรามี ซี เอ็ม ข้อนี้ก็ผ่านละข้อนี้ก็ผ่านละเรา พอพอผ่านแล้วมีคนไหมคนทำ incident ไหมอ่า ก็อาจจะขาดคนก็บอกว่าต้องขาดคน แล้วคุณจะ ใช้อ่า อะไรเข้ามาช่วยนะครับ ก็การอิงมาตรฐานต่างๆก็จะมีอยู่ในคือเครื่องมือมันจะมันจะแตกต่างกันอย่างอย่างผมก็ใช้ตัวนี้เป็นหลักนะฮะ แต่เสียดายที่ เอ่อมันยังไม่เป็นภาษาไทยเห็นสกปชเขาแปลพวกนี้เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ subcat พวกนี้เป็นภาษาไทยหมดแล้ว ก็จะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น นะครับแต่ว่าอิงมาตรฐานเนี่ยอย่างเงี้ย มันอิงมาตรฐานไหนบ้างข้อ subcat ของ ของไอ้ตัวนี้มันก็จะไปอิง ไอ เอส โอ เห็นไหมตัวนี้เลย ไอ เอส โอ เอ สิบสองจุดสี่หนึ่ง ทำครั้งเดียวก็ได้ ไอ โซ ไปด้วยอย่างนี้จะ work กว่าใช่ไหมฮะ อันนี้น่าจะเข้าใจแล้วเนาะประมาณนี้ เพราะถ้าลง detail มาก อ่าก็อาจจะต้องฝึกจับมือทำเป็นแบบเวิร์กช็อป นะหลายที่ก็ จัดสัมมนาเลย จัดเป็นเวิร์กช็อป แล้วก็ไม่ให้คนกลับบ้านคือไปจัดที่ต่างจังหวัด ปิดประตูล้อมเลยนะก็มานั่งทำกันวันนี้ identify ทำ subcat ข้อนี้ <laughs> ทำให้จบเลยนะครับ บางคนก็discuss กันว่า เอ๊ะ มีจริงป่าวะ <laughs> มีมีหลักฐานให้ดูไหมว่า มีใบจัดซื้อตรงนี้ปีไหนอะไรยังไง แล้วมีคนหน้าที่รับผิดชอบจริงไหมอะไรเงี้ย คือไล่ไปจริงๆแล้วก็อาจจะไม่มีกันสักข้อเลยก็ได้ <laughs> ครับครับมีมีแต่ของอาจจะไม่มีคนอะไรเงี้ยครับ ก็ประมาณนั้นนะ